สวัสดีทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ดุสิต เซ็นทรัล พาร์คนะครับ เดี๋ยวเรา พาทุกคนมาดู New Balance Shop นะ เนี่ยเราเดินขึ้นมาผมไม่แน่ใจว่ามันอยู่โซนอะไร แต่ว่ามันอยู่โซนใกล้ๆกับตรง Pop Mart ด้านล่างเนี่ยครับ นี่นะครับ เป็น New Balance Shop เนาะ วันนี้มีโปรโมชั่นลด 20%ด้วยเมื่อซื้อ 2 ชิ้นขึ้นไปนะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างไป ก็จะมีรองเท้านี่ฝั่งนี้เป็นรองเท้าแนวไลฟ์สไตล์นะ มี 2,000 นะ ก็จะมีเสื้อผ้าของทางชุดผู้หญิงเลยเราไปดูโซน กีฬาฝั่งนี้กันดีกว่า ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนกีฬาเนาะนี่กางเกงวิ่งของ New Balance รุ่นที่เราใส่อยู่เนาะตัว RC Shot นะครับ ตัว 5 นิ้วนะครับ มีหลายสีมาก สีเหลือง สีแดง แล้วก็สีดำ สีน้ำเงินก็มี สวยไหมเฮ้ยสีน้ำเงินนี่3หรือ5เอา5เนาะแล้วก็นี้ก็คือลายใหม่นะครับ ที่มันจะเป็นลายๆหน่อยเห็นปะ อัปเดตคอลเลคชันล่าสุดเลยเนาะที่นี่น่าจะมีครบนะครับ อันนี้คือตัว SC Elite นะที่นี่ก็จะมี SC Elite ด้วยเช่นกัน นี่ SC Elite นะครับตัวท็อปนะสายซิ่งนะครับ ตัว ซ้อม long run อย่างตัว SC Trainer ก็มีที่นี่นะครับ อันนี้ก็ SC Trainer แต่อันนี้ของผู้หญิง อันนี้ของผู้ชาย อันนี้จะเป็นSC Pacer นะครับ ต่อมา สาย trail ก็มีค่อนข้างครบนะครับ อันนี้ตัว trail นี่สีเขียวเรามีสีเขียวนะแล้วก็มีสีใหม่นะ ตัว trail นะครับ อันนี้ของผู้หญิง ออกสีส้มๆหน่อยสวยไหม ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นตัว Max Cushioning นะ อย่าง มอนะครับ อันนี้เป็นสีของผู้หญิงนะครับ ตัวนี้คือมอ V6 เป็นไงสวยไหม ผมว่าผมบอกแล้วสาวๆต้องชอบสีนี้ นี่มอ V6 เนาะ แล้วก็จะมีนี่มอ V6 สี OG เราใส่มาวันนี้ด้วยเช่นกัน นะครับมอ V6 โอ้โห สีสวยว่ะ จริงๆ มอของผู้ชายเนี่ยมีด้วยกัน3สีนะครับ ก็คือสีนี้เนาะแล้วก็มีสีดำ อันนี้คือสีดำนะ เป็นไงสวยไหมสีดำสวยจริงๆแล้วอะ แล้วก็อีกสีหนึ่งคือสีเขียว ออกเขียวๆหน่อย ต่อมามาดูตัว Rebel ว่างนะครับรองเท้าตัว ซ้อมซิ่งเนาะซ้อมทำความเร็วอย่าง Rebel นะครับ อันนี้คือ Rebel V5 ตัวล่าสุดนะครับ มีสีนี้ แล้วก็สีใหม่ อันนี้สีใหม่นะครับเพิ่งเข้ามาเช่นกัน ก็จะเป็นออกครีมครีมหน่อยเนาะอันนี้จะเป็นพื้นแบบออกอย่างนี้นะดู ให้ดูเห็นปะ สีมันจะไม่เหมือนกัน ส่วนสี NYC New York City Marathon ยังคงมีอยู่นะครับ นี่มาดูกันได้สำหรับ NYC ส่วนสีน้ำตาลครีม ยังมีที่นี่ยังมีนะครับ แต่ว่าในออนไลน์เนี่ยสต็อกหมดทุกร้านเลยนะครับ ที่นี่ยังมีนะครับสีน้ำตาล ตัดมาอีกฝั่งมาดูรองเท้าแนวสาย Daily Trainer บ้างนะครับ อย่าง 1080 V14 นะครับ มีสีใหม่หลายสีเนาะ อย่างเช่นตัวนี้สีเขียว อ่ะให้ดูก่อน เห็นไหมพื้นจะออกเป็นลายเขียว แบบนี้เนาะ แล้วก็จะมีสีตัว นี้ อันนี้สีของ ถ้าจะไม่ผิดอันนี้คือของผู้ชาย อ่ะให้ดูกับแสงก่อน เห็นปะอันนี้คือสีผู้ชายนะครับ สีเหลืองนี่ก็สวย สีเหลืองก็สวย แล้วก็สีขาวชมพูนี่ก็สวยเช่นกัน เฮ้ย สีนี้สวยว่ะชอบว่ะ ของผู้หญิงหรือของผู้ชายไม่แน่ใจ แต่สวยแต่สวย บอกความไว้สวย เนาะ นี่อันนี้ก็เป็นขาวเขียวนะครับ แล้วก็เป็นสีแถบแดงแบบนี้ มาดูกันได้มาดูกันได้สำหรับ1080นะ มาดูกันได้เลย ต่อมามาดูอันนี้เป็นกางเกง น่าจะของผู้หญิงปะอันนี้เป็น3นิ้วอ๋อเมื่อกี้5นิ้วครับ อันนี้เป็น3นิ้ว RC Short 3นิ้วเนาะ นี่อันนี้ก็ RC Short 3นิ้วเหมือนกัน รองเท้าที่เป็น Stability นะครับ ก็มีนะ อย่าง 860 ตัวนี้คือ 860 เห็นว่าจะเป็นโฟม 2 ชั้นนะเหมือนที่เราเคยรีวิวไว้ มีหลายสีนะครับสำหรับใครที่อยากจะหารองเท้าสำหรับคนเท้าโลนเท้าแบนนะครับโอ้ยอย่างนั้นเกงสีแดงจังเลย ตัวอะไรอะ
ไม่รู้
เกงสีแดงสวยไหม
แสบตามาก
เสื้อตัวเท่าไหร่อ่ะ
แต่ไซส์ L นะ
ต้องบอกเขา ซื้อ2ลด20ซื้อ2ลด20นี่ อันนี้เป็นเสื้อกีฬาของ New Balance นะครับ สีแดง แต่ในกล้องผมไม่รู้สีเป็นอะไรนะ เดี๋ยวรอไปดูอีกที สีน้ำเงินก็มี แล้วก็ตอนนี้สีดำนะครับ 3 สีที่เป็นสีใหม่นะแล้วก็เป็นกางเกงวิ่ง นี่ก็เป็นกางเกงวิ่งนะครับ อันนี้ก็ตัว 5 นิ้ว แต่ตัวนี้จะอันนี้จะเป็นอันนี้จะเป็นแบบข้างในเป็นเลกกิ้ง นี่ ข้างในเป็นเกงขาสั้นแบบนี้ อุปกรณ์อื่นของ New Balance ก็มีนะครับ นี่ อันนี้เป็นพวกถุงเท้าเนาะ ตระกูลถุงเท้าทั้งหลายแหละ ก็มีครบหมดนะ มาที่นี่ที่เดียวเลยได้ครบทุกอย่างเลยสำหรับใครที่ตามหา Rebel นะที่นี่มีนะครับ แต่ผมว่าสีใหม่สวยกว่า นี่ผมว่าสีใหม่สวยกว่าสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องเท้านะครับ ที่นี่ก็มีนี่ Find Your Feet เนาะสำหรับวัดเท้าได้นะสำหรับใครที่อยากจะลองรองเท้าที่นี่นะครับ ที่นี่ก็จะมีสามารถเช็คเท้าก่อนได้มีบางคนมีเท้าล้มเท้าอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถมาเช็คเครื่องที่นี่ได้ที่ New Balance Shop ที่นี่นะครับ ตัดมาอีกโซนหนึ่งครับ อันนี้เป็นโซน Made in USA นะครับ ก็จะมี T-shirt เนาะสวยๆเลย นี่ลายโอ้ยลายนี้เท่ว่ะ เราเห็นที่ภูเก็ตถ้าจำไม่ผิด เราก็จะมี รองเท้าที่เป็น Made in USA นะครับ อย่าง 990 เนาะ ตัวนี้สีกรม สีเขียว เฮ้ย สีนี้สวยว่ะ แล้วก็สี original อย่างสี Grey Day ก็มี นะสำหรับใครที่หา 990 นะครับ ที่นี่มีนะ เฮ้ย สีนี้ก็สวย นี่ ให้ดูเลยเห็นปะ คนละแบบนะนี่เข้มหน่อย โซนนี้ผมว่าสาวๆ ไม่น่าพลาดนะครับสำหรับ 530 นะ นี่มีหลายสีมากๆนะครับ สีนี้สวยว่ะ นี่สียังคงสวยอยู่เลย ใช้ได้ใช้ได้ นี่สวยไหม นี่อันนี้คือตัว 1906L จำนวนจำกัดสำหรับ1คนต่อ1ออเดอร์เท่านั้นนะครับ พิเศษมากๆ มีด้วยกัน3สีเนาะอันนี้สีดำเหลือบน้ำเงินเนาะ เราก็จะมีตัว สีนี้ก็สวย สีนี้ก็สวย นี่สีนี้ก็สวยเหมือนกัน แล้วก็ ผมว่าหลายๆคนชอบสีนี้ แนวมากบอกเลย นี่เราพาทุกคนมาดูช่วงเปิดร้านนะ ก็ซื้อ 2 ในลด 20%นะครับ มาดูกันได้ที่ New Balance Shop ที่นี่นะ มาดูกันเพราะห้างเพิ่งเปิดมาได้ประมาณสัปดาห์เดียวเองนะครับช่วงวันนี้คนก็เยอะนิดนึงเนาะ ก็มาดูนะที่ New Balance Shop นะครับสำหรับใครที่มาก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ ว่ามาจัดอะไรกันที่นี่บ้างนะครับ โอเค วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คลิปวิดีโอนี้ด้วยครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่องเราด้วยวิ่งไงอ้วน ทางช่องทางแฟนเพจ Facebook ช่องทาง YouTube ช่องทาง TikTok ใช้ชื่อครับด้วยการวิ่งไงอ้วน อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะ วันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ